เช้านี้นะคะเรามีคู่จิ้นคู่ใหม่ ซึ่งมีคนหนึ่งที่ฮอตมากในประเทศจีนนะคะ ขอต้อนรับน้องตีนาและก็น้องนิวเคลียร์ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
คู่จิ้น
โอ้
น่ารักเชียวแต่เช้า
จิ้น
ขอไปคุณผู้ชมก่อนนะคุณมดดำปวดฉีกแล้วนะครับในช่วงนี้
เลยเนี่ยนะ ไปแล้ว
ไปทุกเบรก
เข้าห้องน้ำ บ่อยๆ
เออ
เออ
ตีนาต้องขอบอกว่าเราเจอตีนาเนี่ยหลายครั้งด้วยกันในรายการเช้าแล้วเราก็เห็นความสำเร็จของน้องที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ อ่า ฮะ
แต่ที่จีนเนี่ยต้องขอบอกว่าดังไม่หยุด
เออ
ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะแบนซีรีส์หรือว่าหนังที่เกี่ยวกับเพศที่
เพศที่สาม
3 ก็ตามทีแต่กระแสของเธอไม่ลดยดหย่อนเลยเขาเรียกว่าลดหย่อนเลยทีเดียวแฟนคลับตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ให้ความสนใจมากขนาดไหนครับ
ก็สนใจเพิ่มมากขึ้นจากตอนแรกค่ะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยแฟนคลับรู้จักเราเพราะว่าหนัง Yes or No ค่ะแล้วก็หลังๆตีนาไปที่ไปบ่อยก็คือไปออกรายการทีวีเมืองจีน
ครับ
ไปถ่าย magazine ไป meet and greet กับแฟนนะคะ
แต่ทีนี้เวลาเราไปในรายการต่างๆเขาเนี่ยเราไปในฐานะอะไรเพราะว่าถ้าเกิด
ค่ะ
Yes or No ถูกแบนเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเขาถึงยังยอมให้เราไปออกตามสื่ออันนี้พี่ไม่เข้าใจ
เป็นไปในฐานะนักแสดงคนไทยอะค่ะเพราะว่าชาวจีนเขาชอบคนไทยเหมือนคนไทยชอบดาราเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นกระแสของบ้านเขา
ครับ อ่า
อืม
อืม
แล้วได้ข่าวว่ามีแฟนคลับนี่บินมาให้กำลังใจถึงประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ ก็เมื่อวานไปถ่ายรายการก็มีมา
มากันเยอะไหม อืม
ก็มีมาเยอะค่ะ อย่างYes or No ภาค 2 ที่ผ่านมาล่าสุดก็จะมีแฟนๆ คนจีนเขามาดูไม่ได้เขาก็รวมเงินมาซื้อตั๋วอุดหนุนหนังเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณ 200 ใบ
โอ้โห
อืมน่ารักเนาะ
โอ้โห
จัดเต็มเลยอ่ะ
เต็มโรงค่ะ
เนอะ เอ๊ะเพิ่งรู้ว่ารัฐบาลจีนจริงๆเขาก็ไม่
ครับผม
แอนตี้สิ
ค่อยปลื้มใช่ไหม
เขาไม่ค่อยปลื้มแต่
เรื่องเขาเรียกไม่ปลื้มอะไรนะ
ไม่ปลื้มกระเทยกับทอมดี้
เอาเหรอเออ
ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบน
ไม่ใช่ไม่ปลื้มคือมันจะมีหนังสามประเภทนะคุณผู้ชมที่ไม่สามารถเข้าจีนได้
มันยังไง ค่ะ
อ่า
ประเภทแรกก็คือประเภทหนังผี
ครับ
นะ
อ๋อหนังผี
อ้าวหนังผีก็
หนังผีเข้าจีน
เขาไม่ได้
ไม่เอา
พี่มากไม่ได้ไปฉายนะ
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
สองก็คือหนังเพศที่3
ก็หนัง
อ่า
เออ
ใช่ไหมครับ
รักร่วม
เออ
และสาม
เพศ
ผมจำไม่ได้ดูสิเบลอแล้วเนี่ยมันจะประมาณเนี่ยสามอย่างที่
หนังผีเข้าได้แต่ว่าผีต้องห้ามเห็นห้ามมีผีในหนัง
พอจำได้ไหม
อ่า
เอาแล้วผีที่เขากระโดดกระดึงกระ
เอา
เพื่ออะไรอ่ะ
ดึง ได้
หนู
อันนั้น
ไหมอ่ะ
ก็ไม่ทราบ
อาจจะฮ่องกง
ของจีนไม่ใช่หรอ
ค่ะ
หรือเปล่าหรือไต้หวันไง
คือ อาจจะเป็นทำเป็นสะดุ้งว่าผีมาแต่ไม่เห็นตัวเอออะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่นั้นมั้งถึงจะให้เข้า
คือนโยบายเขาเหมือนกับว่าไม่อยากจะมอมเมาประชาชนอะไรประมาณนี้เหมือนกับไปหลอกว่ามีผีแล้วไม่อยากให้รู้ว่ามีเพศที่สามประมาณนี้เท่าที่
อ๋อ เออ
ค่ะค่ะ
เข้าใจนะครับ
แต่มาถึงนิวเคลียร์ดีกว่า
อ่านิวเคลียร์นิวเคลียร์
คุณนิวเคลียร์เนี่ยเขาบอกว่าพี่เพชรจ้าเนี่ยชอบว่านิวเคลียร์เวลากินอาหารเนี่ยบอกพี่พี่อย่าเพิ่งกินขอถ่ายรูปก่อนจริงไหมฮะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงป่ะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายแบบทุกอย่างที่กินนะ แค่ไปในที่ที่อาหารมันอร่อย อาจจะเป็น
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรซาลาเปาไส้ลาวาอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็อยากถ่ายอัปเดตบ้างอะไรอย่างงี้
ไม่จริงอ่ะดู IG นิวเคลียร์แล้วเห็นอาหารตลอดเวลาเลยจริงๆผมตามอยู่
อ่ะ
จริงๆ
แต่ว่าขนาดชอบนะผอมบางเงี้ยนะชอบ
กินตลอด
เขาโชคดีกินแล้วไม่
เป็นคนชอบทานหรือเปล่าคะ
ชอบ
อ้วนเนาะ
อ่
ทานค่ะ
อ๋อเป็นคนชอ
า
กิน
บทานด้วย
ทานเยอะมากใช่
แล้วไม่อ้วน ไม่อ้วน
ไม่อ้วนเลย
ไม่อ้วน
หรือออกกำลังกายเพราะว่าแฟนออกกำลังกาย
ไม่เกี่ยวคือนิวมีสมุนไพรของนิวเองด้วยไงที่แบบกินไว้ดักจับไขมัน
อุ้ย เหรออ๋ออ๋ออ๋อพอก่อนเดี๋ยวขาย
จริงเหรอ
พอก่อน
ของ
เออ <laughs> อยาก
พอก่อนเดี๋ยวขายของเดี๋ยวขายของยังไม่ออก
ตกใจ
รู้ไปถามกันเอง
เดี๋ยวติดต่อฝ่ายโฆษณาก่อนนะ
เอาอย่างนี้ นิวเคลียร์เนี่ยลุคของแฟนนิวเคลียร์เนี่ยคือเพชรจ้าที่คุณดูเป็นเพลย์บอยชีวิตจริงเนี่ย
ค่ะ
เขา
ไม่มีเลย
จริงเหรอ
เป็นข้อตกลงระหว่างเราเลยตั้งแต่คบกันว่าขออยู่สองข้อห้ามโกหกกับห้ามมีเรื่องมือที่สาม
คือ
เรื่องอื่นเราจะยอมกันได้แต่ถ้ามีสองเรื่องนี้คือไม่มีการให้อภัยไม่มีการ เลิกแล้วมาดีกัน
มีเรา
เที่ยวได้ไหมเที่ยว
ไม่มี
โอ้คุยกันก่อนเลยเนาะ
เที่ยวก็ได้ค่ะได้
อ๋อเที่ยวได้
มีภาพเพชรจ้าไหมฮะคุณผู้ชมขอโชว์ภาพเพชรจ้ากับนิวเคลียร์ไม่มีเพชรจ้าก็แน่นอนดีเจชื่อดังที่ตอนนี้
เที่ยวได้ ภาพอะไร
ค่ะ
หุ่นบึกมาก
เออ
ค่ะ
นะครับแล้วคุณมีข้อตกลงว่าห้ามโกหกใช่ไหม
ใช่
เพชรจ้าไม่เคยโกหกคุณถูกปะ
ไม่เคย
แล้วเคยกันรอบ
อ้าวเดี๋ยว
อะไรอ่ะพี่ WOODY
บอสขำอะไร
เพชรจ้าไม่เคยเที่ยว
ไม่เคยเที่ยว
อ่า
เที่ยวแต่ไม่โกหกใช่ไหมเที่ยวบอกตรงๆ
ไม่โกหก แล้วก็ห้ามมีมือที่สาม
เคยมีช่วงแรกๆจับได้นิดนึงแต่เรา
แล้วหนูทำไงแล้วหนูทำไงเวลาจับได้
ก็โกรธสิ
แสดงว่าเรื่องไม่ร้ายแรงใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขายังวัยรุ่นไม่ร้ายแรงค่ะไม่ร้ายแรง
แต่เพชรจ้า
ลองเรื่องร้ายแรงบ้างก็ดีนะสนุกนะคะ
ผู้มีประสบการณ์ตรง
ไม่เอา
สนุกดีสนุกดี
ชมพี่ย่าชม
หมอเสงไว้ใจเรื่องสมุนไพรธัญญาไว้ใจเรื่องสามีนอกลู่นอกทาง ไว้ใจธัญญาสิคะ
ไว้ใจผม
เมื่อกี้แซวเล่น
นี่ไงนี่ไง
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพชรจ้า
ไหนออก
นี่ไงเพชรจ้า
นี่
แล้วอย่างนี้จะมีข่าวดีเมื่อไหร่อะคะ
คงยังนะคะเพราะนิวเพิ่งรับปริญญาไปเมื่อต้นปีเอง
อืม
แซ่บไหมหนูเวลาแซ่บไหมหุ่น
อะไรแซ่บ
อะไรแซ่บ
ไม่หุ่นแซ่บไหม
อยู่ดีๆไปถามน้องนั้น
อ๋อ ก็พอๆกับพี่ WOODY อะค่ะ
เอ
พอกันพอกัน
อเลิศนะ
เวลามีแฟนหุ่นแซ่บนี่มันทำให้อะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นไหม
เอาพูดตรงหนูไม่ชอบ
อ้าว
อ้าว
เป็นคนกลัว
ทำไมอีกล่ะหนูแอปก็เลยไม่ชอบขึ้นมาอีกล่ะลูก
เป็นคนกลัวท้องซิกแพค
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ถ่ายเพชรได้แรกๆพี่เพชรคบนิวแรกๆท้องเขาจะไม่เป็นซิกแพค
เอ๊ะหนูบ้าหรือเปล่าคะ
อ่า
หนูจะชอบคนมีพุงจะชอบแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจารย์แจ็ค
มีแฟนแล้วครับผมมีแฟนแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้พูดตรงๆไหม
เออ
ถ้ามีเยอะผู้หญิงไม่ค่อยชอบ
ใช่
จริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอพี่ตั๊ก
จริงๆ
ผู้หญิงเขาจะกลัว
แต่กระเทยชอบ
จริง
จริงๆแบบกล้าม
มาก
ๆน่ากลัว
ปูเดินมาพวกประเภทสองจริงๆ WOODY
ธัญญาว่าไง
จริงๆนิดหน่อย
ก็มีแบบพอสวยงามก็
ใช่เรา
พอสวยงามถ้า
โอเค
สวยงาม
แบบเป็นกล้ามปูมาอย่างเงี้ยผู้หญิงจะกลัวเนี่ยพวก
เหมือนท้องแม่งสาบอ่ะพี่ WOODY มันแบบยื้อยื้อยื้อ
เออ
เอาละสิเอาละสิ
นิดนิด
จริงเหรอ
อ่ะ
นิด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 อย่าไปซิกแพคเอาแค่
ทำไมอ่ะ
one pack
หนูบ้า
ซิกแพคได้แบบเป็นละเรื่อละเรื่อ
นี่
เอออย่าไป
ระเรื่อระเรื่อนางว่านางเรื่อระเรื่อ
ล่าสุดนี่ ทั้งคู่เนี่ยเขาเล่นละครด้วยกันนะครับ
ผู้หญิงจะกลัว
อืม
ชื่อละครว่าสูตรลักพลิกล็อกเป็นยังไงบ้างฮะละครเรื่องนี้
ค่ะ โอ้ยก็เป็นเรื่องแรงนะถือว่าเป็นละครที่แรงมากค่ะมันเป็นเรื่องของความรักระหว่างตั้งแต่วัยมัธยมปลาย
ค่ะ
อืมอืม
มหาลัยแล้วก็วัยทำงาน
ครับ
แล้วก็จะแบบมี
มี
อย่างตีนาก็ มีอะไรกับผู้ชายแล้วก็มามีอะไรกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
part คนอื่นก็เหมือนกับเป็นคู่ Gen Y ใช่ไหมแบบ
ค่ะ
เออสาววาย
ใช่
สมัยใหม่
อะไรเงี้ยนะหนูเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมัยใหม่เออ
แล้วก็มีไปรักคนแรงๆที่แบบติดยามีคือแบบเรื่องมันชุลมุนวุ่นวายมากค่ะเกี่ยวกับความรัก
แต่คนพูดถึงเยอะ
อืม
โอ้โห
เพราะว่ามีกลุ่มคนดูที่อยากจะดูอะไรแบบนี้เยอะ
ใช่
ครับ
มากและต้องบอกว่าทีวีไทยเราไม่เคยมีรายการโทษทีละครแบบนี้
ซึ่งแรงเลยล่ะ
แรงเลยหนูดูเองหนูยังหุ้ยทำไมแรงจัง
บางคนถามผมมาว่าเอ๊ะฉายเมื่อไหร่ยังไงนะ ที่นา
ก็ฉายทุกวันเสาร์ค่ะช่อง Media Channel 4 ทุ่มค่ะ
ครับ 4 ทุ่มมีเดียแชนแนลกระแสเป็นยังไงบ้างที่นา
อืม
กระแส ก็จะมีฉากที่ตินาโป๊
โอ้โห
<laughs> แฟนๆก็จะ capture ส่งมาให้ดูก็จะ
เซ็กซี่ ตินาเนี่ยนะตินาโป ตินาโป
ใช่เพราะว่า มีเข้าฉากก็จะมี love scene กับนิวเคลียร์แล้วก็มีกับน้ำแข็ง AF ซึ่งเป็นผู้ชายแล้วก็จะแบบว่าเขินอาย
อ๋อเหรอ
น้ำแข็งนะ
ค่ะ
ต้นรสนะน้ำแข็ง น้ำแข็ง
ไม่ใช่จันดารา
น้ำแข็งน้ำแข็ง AF
ไหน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 ดูน้ำแข็ง
เขาชื่อน้ำแข็ง
เซอร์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 
เซอร์เซอร์ติดติดหน่อย
นี่ไง
นี่ใครถอดเนี่ย
เออ
นี่นิวเคลียร์ป่ะ
โฟเหรอโฟหรือใคร
ไม่ใช่ค่ะอันนี้น้องน้องใหม่
อ๋อเออเรียกได้ว่าเป็นเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเด็กเด็กวัยรุ่นเนี่ยแหละซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงก็คล้ายๆฮอร์โมนอ่ะ
ใช่เป็นเรื่องของชีวิตจริง
อ่ะ
ใกล้เคียง
คนละ
จริง
ไหมใกล้เคียงนะ
แบบคนละแบบ
ๆอ่ะ
ใกล้เคียงแต่ว่าอันนี้มันมีหลายช่วงอายุอะค่ะ
อ๋อ
อย่างฮอร์โมนอาจจะมีช่วงอายุเดียวแต่อันนี้มีตั้งแต่มัธยมปลายมหาลัยแล้วก็วัยทำงาน
คือช่วงสับสนทางเพศทางช่องเพศก็จะมีให้เห็นว่าเออบางทียังมันเลือกไม่ถูกว่าจะชอบ
มี หนูก็สับสนในเรื่อง
เอ๊ะหนูรุ่นนี้หนูคงไม่สับสนแล้วล่ะนิวเคลียร์รุ่นนี้
สับสน
นี่นิวเคลียร์
อ๋อเหรอฮะ
ในเรื่อง
เอาหมวกแอฟโรไดท์มาเปล่า
วันนี้เอามา มีการอัปเดตใหม่
เย่ ต้องขอบอก
เล่า
เอามาแจกด้วย
คุณผู้ชมว่าตั้งแต่เมื่อเดือน
หน่อยค่ะเป็นไง
เมษายนปีที่ผ่านมางานสงกรานต์เนี่ยนะฮะนิวเคลียร์แฟนเพชรจ้าเนี่ยเอาหมวกมาให้ผมใส่ผมก็ตกใจเอ๊ะหมวกทำไมอันนี้มันไม่เหมือนหมวกทั่วไปถามว่าซื้อมาจากไหนเป็นหมวกฉีกแปะ
เออ ครับ
อ๋อเหรอ
ฮะอะไรนะ
พี่ตั๊กดูนี่
สามารถแปะตัวอักษรได้ค่ะ
อุ้ย
ตัวอักษร
คือเราจะมีหมวกแล้วก็มีตัวอักษร
อ๋อเหรอ
ใช่
ให้
อุ้ย
พี่ตั๊กจะ
สี่ชุด
เขาจะให้ A ถึง Z 2 ตัว
จริงเหรอ
โอ้โห
พี่ตั๊กจะเป็นยูรามายูราอะไรก็ได้แล้วแต่และเชื่อไหมว่าหมวกเนี่ยเมื่อผมเอาไปต่างประเทศทุกคนอยากซื้อหมด
เหรอ อุ้ยดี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 
โอ้โห
วันนี้เอามาแจกพี่ๆด้วย
จนกระทั่งผมบอกนิวเคลียร์ว่า
อุ้ย
นี่ค่ะมีชื่อ
ควรจะขยายไปต่างประเทศและเธอกำลังจะมีโครงการ
ใช่ใช่
พี่มดด
โอ้โหดีดีครับ
เออมดดำอันนี้คุณ
ขอบคุณค่ะเออ
อาใส่ได้เลยขอบคุณครับพี่ตั๊ก
WOODY โอ้ยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
มีพี่มา
อ้าย
นี
ยุรา
่
ธัญญาไม่ทำไมรู้ป่ะพี่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แจ็ค
พี่จะเล่นกอล์ฟแล้วพี่จะใส่หมวกอย่างเงี้ย
ครับพี่
ขอบคุณครับ
ใช่แล้วทรงเนี้ยเป็นทรงที่ทุกคนชอบใส่แล้ว
นี่พี่ตั๊ก
อ๋อเหรอ
หน้าตาโอเค
ก็น่ารักอ่ะ
พี่ตั๊ก
อุ้ยเออน่ารักเอ๊ะมันต้องใส่สูงอย่างนี้นิดนึงเหรอคะ
จะใส่แบบไหนก็ได้แล้วแต่
ใส่ได้หมดเลยค่ะแล้วแต่สไตล์
อ๋อเพราะมันดูเหมือนมันไม่
ใช่มันปรับ
มดดำ
โตนะ
ด้านหลังไม่โต
ไม่ใส่เพราะกลัวทรงผมเสีย
แล้วไปซื้อที่ไหนอ่ะถ้า
โอ้
สั่งได้ในอินสตาแกรมค่ะ
จะซื้อ อ๋อของหนู
อืม
อินสตาแกรมของเขาขึ้นในขณะ
นะ
โย่โย่
นี้นะครับ aphrodite_brand
เออ